และโชว์ที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับและโชว์แรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับเป็นโชว์ของทีมของคุณเกรซและน้องจิวนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงคะจิวจิ๋วแต่แจ๋วค่ะคนนี้เขาแจ๋วจริงๆเขาทำเรา พลิกความคาดหมายกับเพลงที่เขาเลือกนะคะแล้วก็วันนี้โชว์
ครับ ครับ
perfect มากๆจากผู้หญิงคนนี้ค่ะน้องจิว
ไม่แน่จริงนี้ไม่มีทางหยิบเพลงนี้มาร้องได้เลยนะ
ต้องไปฟัง
เอาละครับกับโชว์แรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับทีมของน้องเกรซและน้องจิวนะครับกับบทเพลงที่ชื่อว่า Saving All My Love for You ครับ
A few stolen moments is all that we share. You've got your family and they need your day. Strong I try to resist being last on your list, but no other man's gonna do. So I'm saving all my love for you. It's not very easy living alone. My friends try and tell me, find a man of my own. But each time I try, I just break down and cry. 'Cause I'd rather be home feeling blue. So I'm saving all my love, saving all my love, saving all my love for you. No other woman is gonna love you more. 'Cause the night is the night that I'm feeling alright. We've been making love the whole night through. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my loving, saving all my love for you.
For you. For you. You, you, you. All my love for you.
วันนี้ค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมหลงรักผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว โอ้ย อ่ะต้องถามพี่เป็กกี้ก่อนครับเป็นยังไงบ้าง
เพลงนี้เนี่ยมันมีทั้งเสียงที่ต้องใช้เสียงเบา ช่วงที่เบาหนูก็เบาได้แบบละมุนและเบาได้แบบกำมะหยี่พอช่วงที่ต้องแผดที่เป็นเสียงหนา ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะพลิกกลับมาได้หนาขนาดนั้นน่ะซึ่ง มันเก๋มาก ทุกๆคนที่ดูหนูอยู่วันนี้ต้องมีความสุข ถึงเป็นคนแก่แม่เฒ่าที่ดูจันทร์พันดาวอยู่ตอนดึกๆ ฟังไม่รู้เรื่องว่ามันเป็นเพลงภาษาอังกฤษ แต่มั่นใจเหลือเกินว่าต้องเข้าใจถึงความไพเราะ เพราะว่าไพเราะเหลือเกินนะคะ Saving all my love for you
<laughs> ยังเหลือ for you ตอนท้าย ขอบคุณครับพี่เป็กกี้ คือถ้าเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยต้องถามเขาคนนี้เลย คือถ้าเป็นเพลงสากลเพลงอะไรเนี่ยถามคนนี้เลย พี่บอลครับเชิญครับมิสเตอร์บอล
It's now one scary story sad
เดี๋ยวอะไรนะ
คือจะบอกว่าเสียงน้องจิวสวย สวยเหมือนเครื่องสำอางมิสทีน สวยเหมือนเครื่องสำอางมิสทีน และหนูจะต้องเติบโตกว่านี้ เมื่อหนูดื่มแลคตาซอย และที่หนูร้องดีวันนี้เพราะอะไร เพราะหนูนอนเต็มอิ่มนอนเต็มตื่นกับที่นอนซาติน แต่พอร้องปั๊บร้องไปร้องมา น้องดูขึ้นกล้องวงจรปิดวาตาชิ และที่สำคัญเสียงหนูใสใสเหมือนน้ำดื่มตาสิง ผมอยู่ได้เพราะแบบนี้นะครับ
เอาเรื่องนี้ก่อนแล้ว
รู้สึกชื่นชอบครับนะฮะจิวพี่บอกเลยว่า วันนี้นะ เหมือนเริ่มจุดประกายเริ่มต้นจิว เสียงหนูดีมากครับผมไปให้สุด บอกได้เลยว่าหนูเก่งแน่ ขอให้หนูโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอลครับ ผมว่านะถูกทีมแล้วด้วย
ฮะ
ถูกทีมแล้วมาหัวหน้าทีมของเราเนี่ยน่าจะไม่ธรรมดานะอ่ะเชิญหัวหน้าทีมครับ
นี่เวทีแรกปะคะ หรือว่าเคยผ่านเวทีอะไรมาก่อนไหม
ถ้าเป็นที่ออกทีวีก็เวทีแรกค่ะ
เวทีแรกเลยเหรอ
โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะ เอาปรบมือให้น้องหน่อย ขอบคุณจริงๆ
กลยุทธ์ในการร้องทักษะการร้องดีมากเหมือนนักร้องมืออาชีพเลย
ครับ
แสดงว่าหนูต้องเป็นคนที่ฟังเพลงเยอะมากๆคือมีอะไรในหัวอยู่ตลอดเวลาดีไซน์เองตลอดเวลาว่าอยากจะร้องแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็ทำได้อะคือเรียกได้ว่าเป็นคนที่เป็นเด็กที่มีความสามารถคนหนึ่งที่พร้อมที่จะเป็นเพชรในวงการจริงๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ พี่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับพี่รอวันจริงๆที่น้องจิวจะได้เข้าสู่วงการเพราะฉะนั้นพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะสุดยอดมากเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นอยากรู้แล้วล่ะว่าเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนนี้เด็กอายุ15 ปีที่มีความสามารถขนาดนี้ ทำไมครับถึงเลือกเวที Janpandao แห่งนี้
ก็เพราะว่า อยากจะได้เงินไป ช่วยแบ่งเบาภาระในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณพ่อกับคุณแม่แยกทางกันค่ะ ไปเมื่อ เมษาปีที่แล้วนี่เอง เหมือนหายไปเลย
แล้วตอนนี้หนูอยู่กับใครคะ
อยู่กับแม่กับยายค่ะ
ใครเป็นคนทำงานคะ
แม่คนเดียวเลยค่ะ
เห็นบอกว่าสุขภาพของคุณแม่ไม่ค่อยดีด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะ
คุณแม่เป็น โรคหอบภูมิแพ้แล้วก็ หัวใจอะค่ะมันแบบบางทีก็เต้นไม่ปกติเงี้ยค่ะจังหวะเต้นไม่ปกติเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้าอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่ไปหาหมอล่ะครับ
เพราะว่าแม่บอกว่าไปหาหมอแล้วเหมือนเดี๋ยวเสียค่าใช้จ่ายเยอะอะไรอย่างนี้ก็อยากจะเอาตรงนี้มา ให้หนูแบบ ให้หนูเรียนก่อนให้หนูใช้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งโดยปกติแล้วน้องจิวก็ช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่อยู่แล้ววิธีการทำงานของน้องจิวเป็นยังไงคะ
หนูก็ร้องเพลงตามงานทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีเคยทำงานดึกที่สุดกี่โมง
ไปตั้งแต่5 โมงกลับตี 4อะค่ะ
กลับตี 4ถามตรงๆได้รายได้เท่าไหร่คะ
อย่างน้อย500
ก็500 บาทต่อวัน ก็บางทีก็อาจจะมีโชคดีได้
ได้ทิปอะไร
ได้ทิปบ้างถามจริงๆนะ อายุ15 ปีรู้สึกว่าเราทำงานหนักเกินไปไหม
หนูก็ไม่คิดว่ามันหนักเกินไปนะคะเพราะว่า แม่เหนื่อยกว่าหนูตั้งเยอะ
วันนี้หนูมากับใครคะ
มากับแม่ค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับ มีอะไรอยากจะบอกลูกสาวเราคนนี้ไหมครับ
อยากจะให้เขาตั้งใจเรียนแล้วก็ เป็นเด็กดีของแม่ของสังคมก็พอแล้วค่ะ
อยากจะบอกรักเขาไหมครับ
รักเขาทุกวันนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะพูดกับคุณแม่ไหมครับ
ก็อยากบอกว่า ถึงวันนี้หนูจะยัง ช่วยแม่ไม่ได้มากเท่าไหร่แต่วันข้างหน้าหนูคิดว่าแม่ต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้
สุดยอดสั้นๆชัดเจนมาก ขอเป็นกำลังใจให้เลยจริงๆเห็นบอกว่าตอนนี้ รอสอบดุริยางค์อยู่ทำไมถึงอยากสอบดุริยางค์ทหารเรือคะ
ส่วนตัวหนูเองหนูก็ชอบ ดนตรีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จริงคุยกับแม่ไว้ตั้งนานแล้วแม่ก็ บอกอยากสอบก็ไปสอบหนูก็เลยว่า มันไม่เสียค่าเทอมเลยนะแม่เป็นของรัฐอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าสอบไม่ติดขึ้นมาแล้วหนูจะทำยังไง
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆหนูก็คงต้องแบบ ก็เรียนโรงเรียนเดิมแต่ว่าต้องทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ขอเป็นกำลังใจให้ หลังจากนี้ไปพี่มั่นใจว่าความกตัญญูของหนูนั้นจะนำพาให้หนูเจอสิ่งดีๆแน่นอนนี่คือน้องจิวครับ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมาก ไปพักก่อนเลย